เกมหนอก็ยังศึกชิงราชาม้งระหว่าง HP1 เทียราชาม้งนี่หรอเตมือใช้ให้ยงลิจา ยานี่เธอสายยอตั้งค่ารอทักตัวไลเนอร์เทียยานี่เธอเมื่อดีเกมสามมัวรอทักตัวตกรีเฟซไลเนอร์ยามงบลอเตทักตัวตกรีวอตแอปไลเนอร์เบอร์ยเบอร์ไทยอ่ะเบอร์ยอส่วนจ้อเป้อเจ้าชาส่วนปลาส่วนจีนี่หรอเตมือใช้ให้ยงลิจา
มา
มาเกมนี้เดี๋ยวเราให้มูนไลท์เป็น
แต่จะมงเล่นเชิงฮะโว้ย
และราชามงโดนไปก่อน
หน้ามูไลท์ดูหน้ามูไลท์ดูหน้ามูไลท์ดิ
ยังไง โอ้โหเป็นสกอร์ของ HP1 ที่ได้มานะ
มาดิ
แล้ว HP1 เข้าหลังฮะจังหวะนี้เนี่ยใครจะสกอร์นี้ตกเป็นของใคร ราชามงยกซ้ายออกมา HP1 ดันขวาแล้วเป็นทางด้านของ HP1 เปิดหัวราชามงไปครับจังหวะนี้
มาดิ
การไอวอลเกิดขึ้นนะทุกคนจะได้ยิงกันวันไหนวะ โอ้โห
สวย
เชิงอยู่นะ แล้วปาดโว้ย HP1 ให้ระยะจูบเลยว่ะ
อ่ะกูรอบ้างดิ ดันมา มา ดันมาดิ ดันมาดิ เอาไม่ดันเฉยเลยเว้ยกูดันให้ก็ได้มา กูดันให้ก็ได้มา มา เจอหน่อยมา
เหมือนจะเริ่มไม่ดันแล้วนะ เริ่มจะให้ราชามงเป็นคนดันเองนะครับทุกคนโอ้โหแล้วราชามงก็เริ่มดันแล้ววันไล่ฮะไล่อย่างเดียวโว้ย
มาดิ
ราชามงโอ้ยโดนเปิดหัวนะ ราชามงโดนเปิดหัวนะทุกคน
มาดิ มาดิ เอาให้
ยังไงโอ้โห เป็นร่างของ HP1 ปิดตะกอไปนะ บูย่า เอ็ม วี พี นะทุกคนโอ้โห